EP 2สำหรับออเดอร์น้ำพริก130 โลเคลื่อนเป็น1วันนะครับผมวันนี้ทำไม่เสร็จครับผมทีมงานของเราทำเต็มที่แล้วครับเรื่องใหม่ที่ผมไม่เคยทำออเดอร์เยอะขนาดนี้ครับผมสำหรับน้ำพริกปลาทูแมงดาพริกยาตกค้างมันเยอะเลยต้องซื้อน้ำยาล้างผักผลไม้ติดบ้านเลยครับผมอาหารการกินที่ผมทำออกมาทานแบบไหนผมก็จะทำแบบนั้นออกมาครับจะล้างพริกประมาณ 3-4 รอบน้ำที่ใช้ล้างพริกแต่ละครั้งก็ประมาณครึ่งโอ่งได้ครับอาหารแบบบ้านๆแต่วิธีการทำไม่บ้านนะครับพริกปลาทูล็อตนี้มันเป็นโอกาสที่ผมได้สร้างขึ้นผมได้สร้างโอกาสขึ้นมาแล้วจะทำให้โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเป็นโอกาสครั้งที่2รองจากพะโล้ปีที่แล้วพะโล้ปีที่แล้ว100 กว่าบ้านมีข้อผิดพลาดเยอะมากๆครับผมแต่ปีนี้เป็นน้ำพริกปลาทูแมงดาจะไม่ให้ออเดอร์น้ำพริกปลาทูทุกบ้านมีปัญหาเด็ดขาดเรื่องสินค้าของผมครับผมได้ประสบการณ์ในวันที่ผมทำพะโล้100 บ้านจัดส่งให้กับพี่ๆน้องๆต่างจังหวัดอาหารที่ผมทำผมก็จะเน้นเตาถ่านตามเช่นเคยครับจะทิ้งกลิ่นความหอมและความอร่อยเหล่านี้ต้องทำกับเตาถ่านเท่านั้นจะได้เอกลักษณ์น้ำพริกแบบโบราณครับผมพริกเสร็จแล้วผมก็ล้างหอมแดงต่อครับทำความสะอาดผักหรือผลไม้ควรที่จะต้องทำอันดับแรกครับผมคุณพ่อเลี้ยงกับแม่มากๆนะครับทำพื้นที่อันกว้างมโหฬารกับการทำอาหารในครั้งนี้คุณจากหัวใจครับผมส่วนปลาทูผมก็จะย่างก่อนนะครับย่างเสร็จก็เอาไปทอดอีกรอบหนึ่งครับเพื่อความหอมและความมันของปลาทูครับลาเนื้อปลาทูคลุกเคล้ากับเนื้อพริกมีกลิ่นหอมพริกและก็มีความมันความหอมพริกและก็เนื้อปลาทูครับผมใส่ปลาจ่อมที่ผมแถมไปให้ด้วยแล้วก็บีบมะนาวลงไปหน่อยก็หาผักข้างเคียงคู่กับน้ำพริกด้วยเป็นเมนูที่มันเข้ากันดีมากๆครับพริกปลาทูแมงดาชุดนี้ผมจะใส่เนื้อปลาซาบะไปด้วยนะครับปลาซาบะผมก็จะล้างหลายน้ำมากๆครับล้างเสร็จผมก็จะเอามาต้มต่อครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแมงดานะครับผม1กะละมังเลยครับตอนนี้ผมก็จะล้างทำความสะอาดแมงดาครับไปคั่วแล้วก็เอาไปทอดอีกรอบหนึ่งครับปลาซาบะผมก็เพิ่งเอามาต้มครับคุณทีมงานชุดนี้มากๆเลยครับไปทำงานแบบไม่หยุดเลยทุกอย่างเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี FC และก็ทีมงานมาช่วยครับผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนครับผมทั้งชีวิตที่ผมวางแผนคิดไว้มันเหมือนง่ายนะครับเช่นคั่วพริกแบบนี้ครับเที่ยงทานอาหารกันครับผมกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับไม่มีอะไรมากครับผมนอกจากส้มตำไก่ทอดครับผมกินอาหารก็นั่งกินเสื่อกันแบบนี้เลยครับผมแบบง่ายๆสบายๆครับกินเสร็จก็ไปทำงานต่อกันครับ100 โลตอนเห็นมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ตอนทำนี่แหละครับพริกกันม่วนเลยครับปลาซาบะต้มเสร็จเรียบร้อยผมก็เอามาย่างต่อครับน้ำพริกปลาทูแมงดาล็อตนี้ทำขึ้นเตาถ่าน 100% ครับผมแม้กระทั่งต้มทอดย่างวันนี้ก็จะเป็นหนังหมูที่ผมกำลังจะต้มนะครับเอามาทำแคบหมูครับผมก็จะเน้นตำเหมือนเดิมนะครับผมวิธีการคั่วพริกก็เปลี่ยนนิดหน่อยครับคั่วกระทะใหญ่ กลายเป็นคั่วกระทะเล็กเพราะเราคั่วไปคั่วมาทำไปทำมา เราก็คุยกันว่าเอากระทะเล็กดีกว่าคั่วง่ายกระทะใหญ่ครับเราก็เปลี่ยนเป็นกระทะเล็กทันทีและมันง่ายจริงๆครับพริกหยวกผมก็จะย่างนะครับคั่วกระทะเล็กก็จะออกมาประมาณนี้ครับคั่วกระทะใหญ่พริกจะเละหมดเลยครับเด็ดก้างพริกวันนี้เด็ดไม่เสร็จนะครับชะล่าใจกับพริก130 โลเกินไปหาคนมาอีก 3-4 คนงานของผมก็จะไม่เหนื่อยกันเลยครับผมวันนี้ประมาณบ่ายโมงผมก็ไปรับย่าครับผมเอาปลาจ่อมแล้วก็ไปในเมืองไปซื้อกล่องปลาจ่อมที่ผมฟรีให้ทุกบ้านนะครับผมหรือทุกออเดอร์ครับมีวุ่นตั้งแต่เช้าไม่ได้ดูน้องวัวผมเลยครับเติมน้ำให้ฟางแล้วก็มาบ้านแม่เลยครับพาย่ากลับบ้านเสร็จซื้อข้าวโพดหมักนี้ไปซื้อข้าวโพดหมักมาให้น้องวัวทุกตัวโดยเฉพาะครับน้ำใส่ข้าวโพดแล้วเอาฟางให้น้องวัวอยู่คอกหน้าบ้านผมเสร็จเรียบร้อยเอาข้าวโพดหมักขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขับไปสวนของผมก็จะมีวัวอีกคอกหนึ่งต้องเอาข้าวโพดหมักมาใส่ให้น้องวัวกินครับผมนี่หิวโหยกันทุกตัวเลยครับผมพ่อก็ขอโทษด้วยนะครับวันนี้พ่อยุ่งจริงๆผมก็เคลียร์น้องวัวเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ขับรถไปเอาปลาทูต่อครับปลาทูบอกว่าทำไมขายดีอย่างนี้กันสักพักหนึ่งก็มาทันทีครับผมเรากำลังตำม่วนเลยครับผมตอนนี้เนื้อปลาผมก็จะเน้นตำเหมือนกันครับผมวิธีการตำเนื้อปลาทำให้เนื้อปลายุ่ยและเป็นเส้นคลุกเคล้าไปกับน้ำพริกปลาก็จะซุยแล้วก็จะไม่เกาะกันครับส่วนแมงดาคั่วแล้วก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เรากำลังช่วยกันแกะปีกแมงดาออกเราทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วครับเอาทุกอย่างใส่ถุงเป็นพริกที่ตำเนื้อปลาที่ตำก็แมงดาใส่ถุงเอาทุกอย่างมาใส่ถังแล้วก็แช่น้ำแข็งครับก็วางให้เป็นระเบียบแล้วก็เอาน้ำแข็งโปะใส่เลยครับวันนี้เราทำได้แค่ครึ่งเดียวครับผมวันพรุ่งนี้ทำอีกครึ่งหนึ่งครับติผมจัดส่งวันนี้นะครับแมงดามันมาช้าเกินไปก็จะเป็นปลาจ่อมที่ฟรีให้นะครับผมกลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากๆครับโดยการจัดส่งเคลื่อนไป1วันนะครับผมเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันที่6ครับประมาณ2 ทุ่มกว่าๆแล้วครับคนกลับบ้านกันหมดแล้วเหลือผมต้องนั่งคั่วหนังหมูหรือว่าแคบหมูเป็นแคบหมูโบราณนะครับผมยาวไปเลยครับผม1ชั่วโมงกว่าๆไปเจอกัน EP 3นะครับผม